สวัสดีครับทางผู้ชมทางบ้านนะครับวันนี้ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเฟสติวัลหาดใหญ่นะครับได้มีการฝึกซ้อมสำหรับเรื่องของการดับเพลิงเบื้องต้นและการอพยพหนีไฟนะครับซึ่งต้องเรียนว่า ทุกศูนย์การค้าของเรานะครับเราเป็นมาตรฐานในการฝึกอบรมให้กับผู้อยู่อาศัยที่ เป็นร้านค้าและพนักงานที่อยู่ที่นี่นะครับซึ่งการเตรียมความพร้อมเนี่ยคือว่าเราจะมีการฝึกอบรมสำหรับการใช้อุปกรณ์ดับเพลิงเพราะว่าอันนี้ผมคิดว่าสำหรับทุกๆคนนะครับว่ามันเป็นเรื่องของการอยู่กับ ไฟ นะครับซึ่งไฟเนี่ยนะครับเราต้องอยู่กับมันให้ชินต้องรู้จักมันต้องควบคุมมันให้ได้นะครับวันนี้จริงๆแล้วเนี่ยคือเป็นในส่วนของการอบรมเนี่ยเราทำให้ร้านค้าเนี่ยได้รู้จักว่าวันนี้จะใช้ไฟยังไงให้ปลอดภัยนะครับซึ่งก็จะมีการ สาธิตการใช้อุปกรณ์ในการใช้อุปกรณ์ดับเพลิงแล้วก็เรื่องของเหตุเพลิงที่เกิดขึ้นเนี่ยบางครั้งเหตุที่เกิดขึ้นจากการน้ำมันที่มันลุกเป็นไฟเนี่ยนะครับซึ่งจริงๆแล้วเราเพียงแต่ว่าตัดแก๊สแล้วก็ตัดอากาศนะครับไฟก็จะดับได้ซึ่งสำหรับ บางคนที่ หุงต้มแล้วก็มีการปรุงอาหารโดยที่ลืมตั้งกระทะเอาไว้เนี่ยนะครับน้ำมันพอลุกเป็นไฟเนี่ยบางคนไม่ทราบใช้น้ำดับไฟเนี่ยมันจะเกิดอันตรายเกิดขึ้นไปอย่างมากเพราะว่าน้ำกับไฟอยู่ร่วมกันไม่ได้นะครับซึ่งเราก็จะสอนวิธีในการดับเพลิงเบื้องต้นตรงนี้ให้ซึ่งในปีหน้าเนี่ยนะครับเรามีแผนที่จะ สอนวิธีการใช้อุปกรณ์ดับเพลิงกับชุมชนที่อยู่โดยรอบนะครับแล้วก็ชุมชนที่สนใจก็สามารถติดต่อมาหาเราได้นะครับเราจะสอนวิธีการใช้อุปกรณ์ดับเพลิงหรือวิธีการใช้เขาเรียกว่าอยู่ใช้ชีวิตประจำวันอยู่กับไฟ ให้เป็นนะครับว่าอยู่ยังไงทำให้ไฟไม่สามารถทำอันตรายเราได้นะครับอีกอย่างหนึ่งคือเรื่องของการซ้อมอพยพหนีไฟนะครับว่าวันนี้การอยู่ในที่เขาเรียกว่าอยู่ในศูนย์การค้าอยู่ในห้างสรรพสินค้าหรืออยู่ในที่ที่คุณอาจจะไปในที่อื่นๆนะครับว่า โปรดสังเกตนะครับว่าจุดที่บอกว่าไฟ exit หรือทางหนีไฟเนี่ยอยากให้ทุกคนคือคอยสังเกตนะครับว่าไปแต่ละที่ต้องคอยสังเกตว่ามีทางหนีไฟหรือเปล่านะครับซึ่งศูนย์การค้าเซ็นทรัลเฟสติวัลหาดใหญ่เนี่ยเรามีเรื่องของการเตรียมความพร้อมสำหรับการอพยพหนีไฟให้นะครับซึ่งวันนี้เราได้มีการซ้อมอพยพหนีไฟสำหรับพนักงานร้านค้าในศูนย์นะครับจำนวน 1,076 คนนะครับซึ่งการซ้อมตรงนี้คือเป็นการซ้อมสำหรับ พนักงานทั้งหมดที่อยู่ในตึก ซึ่ง ในกรณีที่ถ้าเกิดเหตุจริงเนี่ยนะครับพนักงานทุกคนก็จะรู้ว่าเส้นทางในการหนีไฟจะหนีออกทางประตูไหนได้บ้างแล้วก็พนักงานทุกคนจะต้องนำพาลูกค้าที่เข้ามาที่ศูนย์ค้าที่มาใช้บริการเนี่ยต้องออกมาได้ถูกทางด้วยเช่นกันนะครับเราก็จะมีเขาเรียกว่าจุดรวมพลสำหรับในการตรวจเช็คพนักงานตรวจเช็คลูกค้าว่ามีพนักงานมีลูกค้าติดค้างอยู่ในศูนย์การค้าที่เกิดเหตุหรือเปล่านะครับก่อนถ้าเกิดมีการติดค้างตกค้างอยู่ในศูนย์ค้าเราก็จะมีทีมค้นหาตามขั้นตอนในการฝึกอบรมมาโดยตลอดนะครับรวมทั้งเรามีการประสานงานกับทางหน่วยดับเพลิงสาธารณภัยแล้วก็ทางโรงพยาบาลนะครับซึ่งกรณีถ้าเกิดเหตุเนี่ยนะครับทีมปฐมพยาบาลเบื้องต้นเราก็จะคอยเข้ามาปฐมพยาบาลแล้วก็นำคนไข้ส่งโรงพยาบาลอย่างในวันนี้เองเนี่ยเราก็มีการฝึกซ้อมนะครับก็มีเหตุสำหรับ ผู้รับเหมาที่เข้ามาก่อสร้างนะครับแล้วก็เกิดเหตุในการ อุบัติเหตุเกิดลุกติดไฟขึ้นมาเกิดอัคคีภัย ผู้รับเหมารายนั้นคือก็ตกค้างอยู่ในห้องที่เกิดเหตุทางทีมไฟแมนของเรานะครับก็เข้าไป ค้นหาแล้วก็นำพาออกมารักษาตัวแล้วก็นำพาส่งโรงพยาบาลส่วนอื่นคือก็ทำการเข้าไปดับเพลิงนะครับแล้วก็เหตุเพลิงคือเพลิงก็สงบแล้วก็เราได้ประกาศคุณสบายใจทำให้ศูนย์ค้าเราสามารถเปิดให้บริการได้ต่อไปนี่เป็นการฝึกซ้อมนะครับซึ่งผมคิดว่า ทุกๆคนที่เป็น ผู้ใช้บริการผู้ใช้บริการนะครับเวลาเข้าไปในที่ศูนย์การค้าไปชมภาพยนตร์หรือไปในที่ต่างๆที่เป็นที่ปิดนะครับกรุณาช่วยมองดูด้วยว่าวันนี้ เส้นทางที่คุณจะต้องหนีไฟออกมานะครับเพราะว่าวันนี้มันเคยเกิดเหตุแล้ว มีการตัดไฟทุกคนหาทางออกไม่เจอและทำให้เกิดโศกนาฏกรรมเกิดขึ้นที่ซันติก้านะครับและที่ต่างๆที่เคยเกิดขึ้นยังไงฝากทางทุกคนนะครับว่า พยายามที่จะดูแลตัวเองนะครับคอยสอดส่องดูว่าเส้นทางหนีไฟอยู่ทางไหนนะครับแต่สำหรับที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเฟสหาดใหญ่ที่นี่คือเราเตรียมความพร้อมดูแลให้กับทุกคนที่มาใช้บริการที่นี่ต้องปลอดภัยทุกคนครับรับประกันครับผม